กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนายกระเบื้องอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้มาเพียงแค่คนเดียวนะครับไม่ได้มา2คนเหมือนกับเมื่อวานนี้เนาะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้น้อง <laughs> จะเรียกชื่อก็ได้ช่อง JC Studio มาช่วยทำคลิปนะครับเป็นการที่ไล่กันทำเนาะผมก็ไปทำช่องเขาก็มาทำช่องผมก็ เกื้อกูลกันไปเนาะเรียกว่าเขาเรียกว่า collab หรือเปล่าผมเรียกไม่ถูกนะผมไม่รู้จักนะแต่น้องเรียกว่า collab นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นมันเรียกว่าอะไรกันแน่ก็เดี๋ยวไปเข้าสู่เนื้อหานิยาย Ark the Legend ต่อเลยนะครับไป Ark the Legend
Ark the Legend
ตอนที่ 223 เนรเทศ
ตอนที่ 223 เนรเทศ
ลุกเร็ว โจร4คนที่ยังปกติดีร้องตะโกนก่อนจะพยายามเล็งธนูอีกครั้งทว่าพวกเขาต่างก็โดนทิ้งห่างออกไปแล้วเพราะอาร์คตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ระยะยิงนั้นไม่ใช่ปัญหากับลูกธนูก็จริงแต่ว่ายิ่งไกลอาร์คก็ยิ่งใช้ Saw Blade สกัดกั้นลูกธนูได้ง่ายมากขึ้น ไปทางขวาหรือไปทางซ้าย อาร์คตรวจสอบแผนที่ก่อนที่จะวิ่งไปยังทางออกที่อยู่ใกล้ที่สุด เมื่อเห็นแสงสลัวของดอกไม้ไฟที่จุดอยู่ด้านนอกอาร์คค่อยถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกได้ ตอนที่แบกิววิ่งผ่านทางออกไปนั่นเองแบกิวพลันหยุดชะงัก อะไรของนายเนี่ย อาร์คเนมทางนั้น ขณะที่อาร์คตะโกนถามอย่างเกรี้ยวกราดแบกิวที่อยู่ด้านหน้าก็ตัวสั่นก่อนที่จะยื่นมือชี้ออกไป อาร์คมองตามนิ้วของแบกิวไปก่อนที่จะแข็งทื่อเช่นกัน กว่าเขาจะหาบุ๊กซิลเจอก็ต้องพบกับความยากลำบากไม่น้อยจนออกมาได้ แต่เมื่อครั้งที่กลุ่มโจร20 คนเข้าสู่ปราสาทสยองขวัญพวกมันได้คิดถึงเรื่องขวางทางออกทางเข้าของหมู่บ้านเอาไว้ก่อนแล้วด้วย เพราะแบบนั้นจึงมีการกระจายตัวกันพร้อมกับใช้ขนนกเสียงกระซิบรายงานสถานการณ์กันจนตอนนี้พวกมันหลายคนรวมตัวกันอยู่ที่ทางออกของหมู่บ้าน เฮ้ยบ้าจริง ลำบากลำบนแทบตายทำไมต้องมาเจอตออีกเนี่ยฮะ ใบหน้าของอาร์คเริ่มมืดมนพลังมานาของเขาไม่เหลือแล้ว ราดาก็กลับปราสาทแวมไพร์ไปเรียบร้อย สถานการณ์แบบนี้ถ้าหากว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับโจรถึง10คนกับอีก4ที่กำลังไล่ตามมาด้านหลังตอนนี้เขาจะกลับเข้าปราสาทสยองขวัญเพื่อหลบหนีต่อไปก็ไม่ได้ สถานการณ์ย่ำแย่กว่าที่คิดเอาไว้มาก แต่ว่า ก็นับว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่นี่คือหมู่บ้านอีกทั้งตอนนี้ทางออกที่อาร์คคิดใช้อยู่ก็ไม่ไกลจากศูนย์กลางของเมือง หากว่าคน10คนก่อเรื่องขึ้นทหารรักษาการย่อมต้องมีการเรียกระดมพล เมื่อทหารรักษาการมาถึง โจรพวกนั้นก็จะไม่กล้าโจมตีอาร์คอีกต่อไป นอกจากนี้แล้วโจร4คนทางด้านหลังยังสังหาร NPC ในปราสาทสยองขวัญไปจนแปรเปลี่ยนสภาพกลายเป็นฆาตกรเรียบร้อย เขาเพียงแค่หนีไปเรื่อยๆจนเรื่องราวใหญ่โตก็แค่นั้นเอง ปัญหาคือเขาต้องอดทนต่อไปและคุ้มกันบุ๊กซิลไปด้วย ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วต้องยืดเวลาไว้ อาร์คเมื่อตัดสินใจได้ก็ได้จับกำด้ามดาบไว้แน่นหนึ่งในโจรที่สวมใส่หน้ากากอัศวินเซเลอร์แห่งดวงจันทร์ก็ดูน่าเกลียดไม่น้อยได้เอ่ยปากขึ้นก็หน้ากากเซเลอร์มูนมีด้วยเหรอทุกคน <laughs> คิดจะเรียกให้พวกทหารรักษาการมางั้นสิ ต่อให้พวกนายทุกคนรวมเข้ามาก็ยากที่จับตัวฉันได้อยากลองดูไหมล่ะ ไม่จำเป็น พวกเรารู้ฝีมือของนายตั้งแต่ที่บึงน้ำแล้วฉันน่ะนับถือในฝีมือของนายไม่น้อยที่จัดการลูกพี่เจ็บต้นได้แต่ว่านะ เสียงจากหน้ากากอัศวินเซเลอร์แห่งดวงจันทร์กลายเป็นเสียงที่เย็นเยือกลง พูดตามตรง ฉันอยากจะขยี้นายให้เละแต่นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของพวกเราในตอนนี้ ไว้จัดการไอ้หมูนั่นได้นายจะเป็นรายต่อไป ถ้างั้นก็ลองฆ่าฉันให้ได้ก่อนที่พวกทหารรักษาการจะมาดูสิ อาร์คนิมแบบนั้นมัน แบกิวมองไปทางอาร์คด้วยสายตาชื่นชมไม่น้อยที่เด็ดเดี่ยวขนาดยอมตายแต่ทว่าสุนัขตัวนี้ยังไม่รู้ถึงสถานการณ์ดีกระทั่งบุ๊กซิลที่เป็นเจ้าของก็ยังไม่ทราบเรื่องราวเช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้แบกิวเข้าใจผิดไปไกลมันเป็นเพราะอาร์คไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปกป้องบุ๊กซิลต่างหาก เอางั้นล่ะ ลองกันสักตั้งไหมล่ะ พร้อมกับคำพูดหน้ากากอัศวินเซเลอร์พลันนำเอาม้วนคัมภีร์ประหลาดออกมาจากกระเป๋า มันคือม้วนคัมภีร์ที่มีตัวอักษรสีทอง เขาไม่ค่อยคุ้นเคยกับม้วนคัมภีร์สักเท่าไหร่แต่เขาคิดว่าเหมือนกับที่เคยเห็นเหมือนกับว่าเคยเห็นมันที่ไหนสักที่ หลังจากจ้องมองม้วนคัมภีร์ดังกล่าวอยู่ครู่หนึ่งอาร์คจึงค่อยตระหนักได้แต่มันก็สายเกิน ไม่จริงนะนั่นมัน อ๋อใช่ด้วย ม้วนคัมภีร์เนรเทศที่บุ๊กซิลเคยใช้ไว้ก่อนหน้านี้นี่ ถูกต้อง มันคือม้วนคัมภีร์หายากที่บุ๊กซิลเคยใช้เพื่อช่วยเหลือซอเทนดานและใช้เล่นงานชายสีแดง ม้วนคัมภีร์ดังกล่าวสามารถส่งเป้าหมายออกไปได้ไกลถึง10 กิโลเมตร แล้วหน้ากากอัศวินเซเลอร์ตรงหน้าก็คิดจะใช้ม้วนคัมภีร์เนรเทศใส่อาร์ค เรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องพูดกล่าวอีกว่าม้วนคัมภีร์ตรงหน้ามีอำนาจเด็ดขาดสักแค่ไหน ไม่ใช่ว่าครั้งก่อนม้วนคัมภีร์เนรเทศก็ทำเอาชายสีแดงไปไม่เป็นหรอกหรือไง อาร์คเองก็ไม่รู้ถึงวิธีการหยุดผลของม้วนคัมภีร์นี้ด้วย ถ้าเกิดว่าอาร์คโดนส่งออกไปไกลถึง10 กิโลเรื่องราวก็จบสิ้นหากไม่มีอาร์คคอยคุ้มกันโจรพวกนี้ย่อมต้องปล้นบุ๊กซิลจนกว่าจะได้คริสตัลความทรงจำทำไมมีแต่เรื่องบ้าบอคอแตกเลยเนี่ย ในขณะที่อาร์คโอดครวญอย่างสิ้นหวังหน้ากากอัศวินเซเลอร์ก็ใช้ม้วนคัมภีร์ทะลวงเข้าใส่อาร์คเพื่อทราบชื่อสำหรับใช้งานม้วนคัมภีร์เนรเทศ อาร์คตอนนี้พยายามก้าวเท้าหลบผลของการตรวจสอบ แต่ว่าอย่างไรแล้วอำนาจของม้วนคัมภีร์ก็เด็ดขาด เมื่อหน้ากากอัศวินทราบชื่อของอาร์คเขาถึงกับแสยะยิ้มเผยถึงชัยชนะก่อนจะยกม้วนคัมภีร์เนรเทศให้เห็นเต็มสองตา ชื่ออาร์คงั้นสินะ จะจำเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่าวันนี้คงต้องขอให้พ้นทางไปก่อน เนรเทศเป้าหมายอาร์ค แสงสีแดงจากม้วนคัมภีร์เข้าเล่นงานอาร์คในทันที มันเป็นการโจมตีที่ไม่มีทางหลบเลี่ยง เมื่อสัมผัสโดนกับอาร์คข้อความแจ้งเตือนสีแดงก็เด้งปรากฏในทันที ติ้ง ม้วนคัมภีร์เนรเทศทำงาน เฮ้ยบ้าชิบ และแทบจะในทันทีแรงดึงดูดมหาศาลเริ่มวูบผ่านอากาศดูดเขาไป อาร์คกำลังจะโดนส่งไปให้ไกลถึง10 กิโลเมตรแทบจะในพริบตา จบแล้วคริสตัลความทรงจำ แต่แล้วในตอนนั้นเองคล้ายกับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทำให้เขานึกขึ้นมาได้ ศัตรูใช้ม้วนคัมภีร์หายากเพราะมัวแต่คิดว่าม้วนคัมภีร์หายากไร้ผู้ต้าน เขาถึงกับลืมเลือนไป ชั่วขณะที่กำลังจะโดนดูดหายเข้าไปในอากาศอาร์คตอบสนองด้วยการร้องตะโกน มันเป็นเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีตั้งแต่ที่ม้วนคัมภีร์เล่นงานและตอนนี้เขาก็เริ่มออกไปไกลเกือบจะ20 เมตรแล้ว ราดันคัมภีร์แม่เหล็ก ราดันพ่นเอาม้วนคัมภีร์ให้อาร์คใช้งานมาทันที แม่เหล็กเป้าหมายบุ๊กซิล ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเนี่ยราชาฮ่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 า เป็นเสียงบุ๊กซิลนะทุกคนในขณะนั้นเองอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับบุ๊กซิลพลานหายไปในขณะที่ลอยลัดผ่านท้องฟ้ามากับอาร์ค ถูกต้องแล้วนี่คือวิธีการที่อาร์คนึกขึ้นได้เพื่อใช้ต่อต้านม้วนคัมภีร์หายากอย่างเนรเทศ อย่างไรแล้วมันก็เป็นม้วนคัมภีร์ที่มีราคาแพงเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าต้องการจะหยุดมันก็จำเป็นจะต้องใช้ม้วนคัมภีร์หายากเช่นกัน แต่จุดประสงค์ของอาร์คไม่ใช่การหยุดแต่เป็นการพาบุ๊กซิลหลบหนีเพราะแบบนั้นเขาจึงใช้ม้วนคัมภีร์แม่เหล็ก มันเป็นม้วนคัมภีร์ที่เอาไว้ใช้ดึงผู้เล่นเป้าหมายให้เข้ามาใกล้ อันที่จริงจะบอกว่านี่เป็นผลพลอยได้จากการที่เขาช่วยเหลือรอนนี่มันก็ได้อยู่ ความจริงแล้วม้วนคัมภีร์แม่เหล็กเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถูกมากหากนำไปเทียบกับม้วนคัมภีร์ในประเทศและเขาก็สามารถใช้ม้วนคัมภีร์ราคาถูกดังกล่าวเพื่อพลิกแปลงสถานการณ์เลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นจากม้วนคัมภีร์หายากมาได้ นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของ New World ที่มีความเป็นไปได้หลากหลายเป็นเพราะแบบนั้นบุ๊กซิลจึงลอยมาพร้อมๆกับเขาในทันทีที่เรียกใช้งานม้วนคัมภีร์แม่เหล็ก นี่เป็นผลทำให้หน้ากากอัศวินเซเลอร์ต้องมองบุ๊กซิลหายวับพร้อมๆกับอาร์คไปด้วยสายตาที่เคียดแค้น อะไรกันวะน่ะ เป็นเพราะแบบนี้อาร์คและบุ๊กซิลจึงสามารถหลบหนีออกมาจากหมู่บ้านได้เพราะม้วนคัมภีร์เนรเทศพวกโจรถึงกับไร้คำจะพูด ในขณะที่โง่งมนึกเรื่องราวไม่ออกกันไปพักใหญ่ก็ตัดฉากนะครับแล้วงี้แบกิวมันจะมาด้วยได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนมันมาแค่บุ๊กซิลเนี่ย ผมสงสัยนะ เฮ้ยให้ตายสิ อาร์คจ้องมองบุ๊กซิล บุ๊กซิลตอนนี้ไม่ได้สนใจที่อาร์คเอาแต่จ้องมองในตอนที่ร้องไห้ แบกิวแบกิว เหตุผลที่บุ๊กซิลปาดเช็ดน้ำตาอยู่นานหลายชั่วโมงก็เป็นเพราะแบกิว ตอนที่อาร์คโดนเอฟเฟกต์ของเนรเทศเขาใช้เอฟเฟกต์ของแม่เหล็กช่วยบุ๊กซิลมาได้ ความจริงเขามีม้วนคัมภีร์แม่เหล็กอยู่ไม่น้อยและอาร์คก็คิดว่าการช่วยเหลือแบกิวเป็นเรื่องสำคัญจึงอยากจะช่วยเช่นกัน ทว่าเขาเพียงแต่ใช้แม่เหล็กได้ทันท่วงทีหลังจากที่โดนเนรเทศก็นับว่าเป็นปาฏิหาริย์มากพอแล้ว ที่ยังอยู่ในระยะให้ใช้ม้วนคัมภีร์ช่วยเหลือบุ๊กซิลได้ และนั่นทำให้แบกิวต้องโดนทอดทิ้งเอาไว้ท่ามกลางฝูงโจร กระทั่งว่าเขาไม่เห็นเรื่องราวถัดจากนั้นแต่ชะตากรรมของแบกิวย่อมต้องชัดเจนแล้ว ในช่วงฤดูร้อนนี้ สุนัขคู่น่าสงสารนามว่าแบกิวโชคร้ายต้องลงหม้อโดนต้มกินเพราะเจ้านายของตัวเอง หลังหลบหนีออกจากโบซากะได้ บุ๊กซิลก็แทบจะกลายเป็นบ้าถึงขนาดที่ว่าพยายามหาเรื่องอาร์ค
ช่วยผมทำไมกันอ่ะถ้าผมตายก็คืนชีพได้แต่แบกิวไม่ได้อะ
เฮ้ยเอานะนี่นายคิดว่าฉันอยากให้มันเป็นแบบนี้หรือไงล่ะฮะ
ไม่รู้เป็นเพราะอาร์คนิมคนเดียวเลยที่ฆ่าแบกิว แบกิวคนต้องรอดสิแบกิวที่น่าสงสาร แบกิว
บุ๊กซิลตอนนี้กำลังมีสภาพในร่างไร้วิญญาณถึงกับนั่งอยู่กับพื้นเอาแต่ปาดเช็ดน้ำตาไม่หยุด ทว่านั่นไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้อาร์คยุ่งยากใจ อาร์คเองก็รู้สึกเจ็บปวดกับความตายของแบกิวไม่น้อย อย่างไรแล้วตอนนี้เขาสามารถคุ้มกันบุ๊กซิลและคริสตัลความทรงจำเอาไว้ได้ก็เป็นเพราะม้วนคัมภีร์เนรเทศจึงทำให้พวกเขาออกมาได้ไกลถึง10 กิโลเมตรจากพวกโจร จุดหมายปลายทางของเนรเทศนั้นเป็นการสุ่มและไม่เหลือร่องรอย โจรพวกนั้นไม่มีทางจะตามรอยอาร์คได้อย่างทันท่วงทีแน่ และก็นับว่าโชคดีที่ยังอยู่ค่อนข้างใกล้หมู่บ้าน เขากำลังรอให้บุ๊กซิลสงบสติอารมณ์ก่อนจึงได้เอ่ยเรื่องสำคัญที่ต้องพูด ฉันไม่อยากพูดแบบนี้หรอกนะแต่ที่แบกิวตายก็เป็นความผิดของนาย
ว่าอะไรนะ
พวกโจรพวกนั้นไล่ตามมาเพราะว่านายมีคริสตัลความทรงจำ
หาคริสตัลความทรงจำ หมายถึงอะไรนะ ของแค่นั้นซื้อที่ร้านก็ได้นี่
ไม่ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นที่พวกนั้นอยากได้ก็คือวิดีโอที่นายถ่ายไว้ต่างหากล่ะ วิดีโอ ตอนที่นายเห็นพวกนั้นครั้งแรกเจ้าพวกนั้นกำลังพูดหรือว่าคุยประชุมกันอยู่ใช่ไหม พวกมันคิดว่านายบันทึกเหตุการณ์ผ่านทางกล้องวิเศษ เพราะกล้องวิเศษมันติดอยู่กับหัวของนาย เรื่องราวก็เลยบานปลายจนพวกมันต้องไล่ล่าเอาคริสตัลความทรงจำกลับคืนมาก่อนที่จะหลุดออกไปเข้าใจหรือยัง อย่างแรกที่ฉันอยากจะรู้นั่นก็คือ นายได้ถ่ายวิดีโอของไอ้เจ้าพวกนั้นเอาไว้หรือเปล่านะ
ผมยังไม่ได้ตรวจสอบเลยนะวิดีโอพวกนั้นน่าจะอยู่กับคริสตัลความทรงจำที่ลูกตานะ
อาร์คถอนหายใจอย่างโล่งอกกับคำตอบของบุ๊กซิล มันจะเกิดอะไรขึ้นหากว่าพยายามมาจนถึงขนาดนี้แล้วเพิ่งจะรู้ว่าบุ๊กซิลไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรเอาไว้เลย แต่แล้วบุ๊กซิลก็ต้องถามออกไปด้วยความที่ยังไม่เข้าใจ
แต่ทำไมกันล่ะครับมันก็น่าจะเป็นวิดีโอทั่วไปไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้น ครับผมก็ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับจบไปที่อาร์คพยายามจะอธิบายนะแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับทุกคนก็เจอผมนายกระเบื้องคลิปใหม่เช่นเคยนะครับสวัสดีครับ